นะดีเลยค่ะให้อาจารย์น้องไนท์ใช้ฤทธิ์ อ่านวาระจิตของคณะจิตแพทย์ทุกคน
โอ้โฮ เล่นใหญ่แล้ว
ทักพูดให้เขารู้ตรงๆ
อืม
เขาต้องตกใจ และบันทึกความมหัศจรรย์ของน้อง
อืม
แล้วไปรายงานให้ศาลทราบ วงเล็บน่าจะดีนะคะ นี่
หากยังดื้อดึงเนี่ย อดห่วงไม่ได้จริงๆนะน้องอาร์มว่า
ครับ
คุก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 เนี่ยที่เขาพูดกันเนี่ย มัน แหม มันน่าห่วงนะ
พิจารณากันเองว่า ป่วยไม่ป่วย นะผมไม่ผมรู้นะครับว่าใครใครเป็นคนพูดใครเป็นคนพิมพ์มาแต่เราไม่ไม่ไปเอ่ยชื่อ
อืม
ดีเลยค่ะนะคือมันมีการสรุปคำสั่งศาลออกมาจากคุณแม่
อืม
แล้วมันมีบุคคลคนหนึ่ง นะดีเลยค่ะให้อาจารย์น้องไนท์ใช้ฤทธิ์ อ่านวาระจิตของคณะจิตแพทย์ทุกคน
โอ้โฮ เล่นใหญ่แล้ว
ทักพูดให้เขารู้ตรงๆ
อืม
เขาต้องตกใจ และบันทึกความมหัศจรรย์ของน้อง
อืม
แล้วไปรายงานให้ศาลทราบ วงเล็บน่าจะดีนะคะ นี่ นี่ครับ
ไม่อยากขำเลยน้องอาร์ม
นี่นะผมอ่านทุกตัว
ถ้าขำถ้าขำบาปไหม
ผมอ่านทุกตัวอักษรนะครับผมอ่านให้ฟังทุกตัวอักษรเลยไม่รู้อะนะมันเนี่ย
ฮะขำบาปไหม
ผมไม่ได้มาพูดเองนะครับ ไม่ได้มาพูดเองมันมีคนมีความคิดแบบนี้
อืม
นะ
โอ้โห พอน้องอาร์มอ่านประโยคนี้ รูปบัฟฟาโลมาเต็มเลยว่ะ
ให้น้องใช้ฤทธิ์อ่านวาระจิตของคณะจิตแพทย์โอ้โหนะทำไมไม่ให้น้องใช้วาระจิตกับผู้พิพากษาเลยเลยครับ
อื้อหือ เออ
เออ
คนเชื่อนี่เชื่อจริงนะ
ผม
คือเชื่อเกินเยียวยา
ผมอ่านแล้วผมแบบ
เฮ้ยน้องอาร์มอย่าขำนะ
ฮะ
บาปเปล่า
ผมอ่านแล้วผมแบบตอนแรกผมเอ้ย
ไม่ทันแล้วขำไปแล้ว
ผมคือแบบอะไรวะ งงมากเลย
อีหยังวะ นะเขาประชดเปล่าเออนี่พี่คอมเมนต์มาพี่ปุ๊กบอกประชดหรือเปล่าคะ
อืม เดี๋ยวเอามา มาเล่าให้ฟัง ไม่น่าจะประชดครับเพราะว่าตอนนี้ไม่
นี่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 
ตอนนี้เขาจริงจังกันนะครับ
ไม่บาป ขำไม่บาปอ่ะถ้าจบน่า
ขำไม่บาปแต่ถ้าชมว่าน่ารัก โอ้โห
เฮ้ย
<laughs>
ยังยังถึงที่แล้ววันนี้
เออ
เออ
เนี่ยมัน เนี่ยมันเป็นสะท้อนอะไรหลายๆอย่างนะ คุณผู้ชมว่า เหตุที่เขาดื้อดึงเนี่ย เพราะยังมีคนกลุ่มจำนวนนี้เนี่ย ผมเชื่อนะว่าไม่ถึงร้อยคน
นี่อันนี้คือผมเอามาเล่าให้ฟังนะคือต้องเข้าใจว่าแนวคิดอะนะแนวคิดเรากับแนวคิดเขาหรือแนวคิดคนอื่นเนี่ยคือแต่ละคนคิดไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะแต่แต่ว่าในเรื่องของ
เออ อืม
เรื่องแบบนี้มัน เฮ้อเหนือธรรมชาตินะ
อืม คือความเชื่อเชื่อได้นะน้องอาร์มแต่มันต้องมี
อืม
limit ในการเชื่อ โอ้โห นี่จะไปอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรน้องอาร์ม วาระจิตเหรอ ไปทำอะไรนะใช้ฤทธิ์
ผมเริ่ม ผมเริ่มสงสารเออสถาบันจิตที่เขาจะไปแล้วตอนเนี้ย
แล้วเขาต้องไปทุกๆสิบห้าวันนะ
เห็นว่าเห็นว่าในในในหกเดือนเนี่ยจะต้องไปสองครั้ง
อ่าต้องไปทุกๆสิบห้าวัน อืม
ภายในสิบห้าวัน
อ่าแต่พอภายในสิบห้าวันเนี้ยต้อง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 รีบไปนะครับต้องรีบไป
ต้องไปครั้ง
อืม เออ นี่ก็บอกเลย
<chuckles>
พี่ก็บอกเลยสุด สุดคำบรรยาย
อืม ใช่ไหม
เหมือนอยู่ในจักรวาลคู่ขนาน
เนี่ยแหละครับคือ คนเรามันคิดต่างกันได้ นะแต่ว่าในเรื่องของ
อืม
พูดง่ายๆคือในเรื่องของศาสนาเนี่ยมันมันมันละเอียดอ่อนอะ
อืม
นะครับมันละเอียดอ่อนนะอย่างเช่นความเชื่อยังเชื่อกันได้เลยนะพูดง่ายๆเรื่องผีเนี่ยบางคนก็เชื่อบางคนเขาเขา เอาหลักการวิทยาศาสตร์มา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 ค้านใช่ไหมอ่าอันนี้ก็แตกต่างได้แต่ไอ้เรื่องว่าอะไรเนี่ยโอ้ยมัน
อืม
<tsk> เรื่องพระไตรปิฎกอย่างเงี้ยเชื่อมจิตเนี้ยอนาคามีอย่างเงี้ยไม่ต้องพึ่งความเชื่อเลยหรอกครับมันมีที่เขาร่ำเรียนกันมาอยู่ในตำราในพระไตรปิฎก
อืม อืม
เออ
ศึกษาได้
อืม
มัน มันสะท้อนอะไรได้เลยนะ โพสต์นี้นะ
สถาบันจิตที่ไปเขาจะดีลกับหมอที่เป็นหมอประจำตัวเขาหรือเปล่าเพราะที่เป็นอยู่หมอก็บอก อย่าไปว่าอย่าไปนี่กับหมอคนนั้นเลยครับ นะผมว่านี่เขาน่าจะเป็นฝ่ายบัญชีมั้งไม่ได้หมอแล้วมั้งใช่ไหมฮะเออ
อืม ไอ้ตรงเนี้ย ยังไงพม.เขาจี้อยู่แล้วครับ เขาดูเขาเขาดูอยู่แล้ว
คือสถาบันเนี้ยเป็นสถาบันที่มีมาตรฐานนะครับ
อืม
ไม่งั้นศาลเขาไม่ไม่ไม่สั่งไปที่นั่น นะครับไม่สั่งไปนั่นแล้วกระบวนการที่ทุกอย่างเนี่ยต้องมีพม.กำกับดูแลนะครับ
ผมมองต้องไปด้วย
อืม
ไม่ใช่ว่าจู่ๆไปพม.เขาต้องไปกำกับดูแลไปด้วยนะวันนั้นผมว่านะต้องไปดูด้วยว่าศาลว่าเออคณะแพทย์เนี่ยเขาจะมีผลออกมายังไง
อืม อืม
แล้วเอาเนี้ยมารายงานให้ศาลทราบ
อืม
หรือว่าถ้าศาลขอให้หมอเนี่ยมารายงานให้ศาลทราบก็ต้องมา
อืม
นี่นี่คือตามกฎหมายนะครับอืม
คือตอนเนี้ย พม.มีอำนาจเต็มมือแล้ว เพราะคำสั่งศาล
อืม
มาถึงพม.เรียบร้อยแล้ว
เนี่ยที่เพจเขาลงก็ยังไม่ลบใช่ไหมครับไม่ต้องลบครับนะฝั่งอเวนเจอร์เขาแคปไปแล้วเดี๋ยวส่งให้ปอท
อืม เขาเอาอีกดอกเลยนะเนี่ย
นะแล้ว แล้วคำสั่งศาลเนี้ยนะส่งให้ปอทไปเรียบร้อยแล้วมั้งผมว่า
อืม เรียบร้อยแล้วแหละ
มันก็จะไปคานกันในเรื่องของการ เผยแพร่ภาพเด็กพรบคอมต่างๆนะขณะที่คุณพยายามจะฟ้องว่าคนนั้นคนนี้เอารูปภาพคุณไปใช้แต่คุณก็ลงภาพลูกคุณเนี่ย
อืม
มันย้อนแย้งถูกไหมครับเออ
อืม เนี่ยตามที่พี่จี พีเจวาไรตี้เนี่ยถูกต้องเลยครับ
อ่าถูกครับ อันนี้ถูกต้องเลยนะตามกฎหมายหกเดือนแต่ถ้าพฤติกรรมยังไม่เปลี่ยนหรือเปลี่ยนไปในทางที่ผิด
อืม
หนักขึ้นไปเนี่ยศาลจะมีสิทธิ์ขยายเวลาได้จนกว่าเด็กจะบรรลุนิติภาวะ
อืม
สงสัยต้องรอให้มีมีคำสั่งออกมาแบบนี้มั้ง เขาบอกว่าหกเดือนก็ไปอะไรคำสั่งมีอายุแค่หกเดือนนะครับ
อืม
คือเดี๋ยวถ้าสมมติยังยังยังมีปัญหาอยู่หรือว่ายังพบว่ามีการละเมิดคำสั่งศาล นะ ผมว่าคำสั่งศาลจะออกมาในอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม
แล้วเมื่อถึงวันนั้นเนี่ย ค่อยมาคุยกัน
อืม
ค่อยมาว่ากันว่าดูสิเราเราพูดกันวันนี้ แล้วในอนาคตเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม ว่าด้วยเรื่องพรุ่งนี้ต่อก็ได้นะครับ คือพรุ่งนี้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญต่อสื่อมากๆนะคุณผู้ชมพรุ่งนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันจะเป็นอีกบริบทหนึ่งแล้วตรงนี้คำสั่งศาลมันชัดแล้วแต่เรื่องของสื่อเนี่ยโหนกระแสมันถือว่าเป็นรายการใหญ่
ครับ อืม อืม
คือถ้ามันมี feedback กลับมายังไงเนี่ยยกฟ้องเนี่ยก็จบว่าการนำหน้าที่ของสื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องอะเนาะ
ครับ
ต้องดูต้องดูแนวโน้มจริงๆแต่จากความมั่นใจที่เราคุยกับทนายตุ๋ยหรือว่าพี่หนุ่มกรรชัยที่มีการนำเสนอข่าวเมื่อช่วงเช้าเนี่ยก็ดูมีความมั่นใจนะน้องอาม
อืม มั่นใจคือเจตนารมณ์ในการคือมันชัดเจนอะเจตนาในการนำเสนอประเด็นของเด็กนะก็คือเป็นการที่ต้องการที่จะสื่อสารนะประเด็นที่เกิดขึ้นในสังคม
อืม อืม
และที่สำคัญคือเรื่องนี้มันกระทบกับศาสนา
อืม
ใช่ไหมพอกระทบกับกับกับศาสนาพุทธปุ๊บมันก็เป็นเรื่องนะที่ชาวพุทธเราเนี่ยต้องรับรู้ว่าเชื่อมจิตมันมีจริงไหม
อืม
ก็เชิญผู้เชี่ยวชาญมาสิมานั่งเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญในในพระศาสนามาเนี่ยมีไหมเชื่อมจิตไม่มีก็เอาหลักธรรมมาปรากฏว่ากลายเป็นว่าไปไปมองไปมองว่าเอาสุมหัวนินทาไปมองแบบนี้
อืม อืม ไปจับกลุ่มนินทา
เออมาว่าร้ายเด็ก
อืม
เป็นอย่างนั้นไป
อ่า
เป็นอย่างนั้นไปนะโอ้โหสวัสดีพี่ทั้ง สองพันหกร้อย คนนะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะน่าจะประมาณ แปดเก้า โมงนะพี่ไก่นะ
เช้าตรู่อะไรพวกนี้
ไม่เกินจากนี้ แปดเก้า โมงเดี๋ยวจะไลฟ์สดบรรยากาศบนตรงบริเวณศาลนะแล้วก็สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวต้องไปขอข้อมูลจากเอ่อทนายตุ๋ยก่อน
อืม ทนายตุ๋ยก่อน อืม
นะจะได้มาเล่าสู่กันฟังได้อย่างถูกต้อง
อืมทนายตุ๋ยนี่เช้าแล้วพี่หนุ่มก็จะตามมาสายๆ
ครับพี่หนุ่มน่าจะมาสายๆ
อืม
แล้วเดี๋ยวว่ากันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งอ่านะว่าศาลจะเออไต่สวนแล้วยังไงต่อ
อืม
พรุ่งนี้ต้องว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พรุ่งนี้ก็น่าจะมีสื่อมารอทำข่าวกันพอสมควรเนาะเพราะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็เป็นบริบทของสื่อในการทำหน้าที่ด้วยก็เหมือนที่เรายืนยันมาตลอดน้องอาร์มสืบเสาะเจาะข่าวเราเนี่ยเราไม่ได้นำเสนอไปโจมตีน้องนะฮะเรานำเสนอว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันไม่ตรงกับพระไตรปิฎก
ครับ อืม ครับ
มันบิดเบือนมันไม่ถูกต้องมันก็เหมือนเป็นการเตือนนะผู้ชมประชาชนที่บางคนเนี่ยอะอย่างที่น้องอาร์มอ่านเนี่ย
อืม
เนี่ยเขาก็เชื่อไปไงแต่ยังมีประชาชนบางกลุ่มที่เขายังแบบเฮ้ยมันมีจริงไหมไม่มีจริงไหม
อืม
พอสื่อนำเสนอไปเนี่ยเออว่ะมันไม่ตรงนี่ทำไมสอนแบบนี้ได้เหรอทำไมต้องโอ้โหบอกเป็นลูกพระพุทธเจ้าถ้าสื่อไม่เป็นกระบอกเสียงในการนำเสนอเรื่องนี้ไปเนี่ยประชาชนที่เขายังกึ่งกึ่งเชื่อไม่เชื่อเนี่ย
ครับ
เขาก็จะไม่รับทราบข้อมูลตรงนี้พอเขารับทราบข้อมูลจากสื่อเนี่ยอ่ะเขาก็จะโอเคแล้วอ๋อ
อืม
มันเรื่องราวมันเป็นแบบนี้นี่
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ